เปิดลุคใหม่ปิ่น เก็จมณี หั่นผมสั้นกุดหลังกลับมาใช้นามสกุลเดิม ตะลึงไม่คิดว่าตัดผมสั้น ก่อนหน้านี้หลังจากที่ปล่อยให้สงสัยมานาน ล่าสุดคุณแม่ลูกสาม ปิ่น เก็จมณีก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กลางงานรอบประถมทัศน์ละครเวทีพิศวาส เดอะมิวสิคัล ถึงสถานะชีวิตกับสามีเจเจตริน ท่ามกลางกระแสข่าวลือต่างๆบนโลกโซเชียล เอาจริงๆ ปิ่นไม่อยากพูดค่ะ เพราะมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟ และปิ่นแคร์ความรู้สึกของลูกทั้งสามคนมากๆค่ะ เอาเป็นว่าไม่พูดดีกว่า หลังจากที่ได้กลับมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้แข็งแรงดีมีความสุขและได้ทำอะไรหลายอย่างที่ไม่เคยทำก็โอเคค่ะ กำลังใจจากแฟนๆส่งเข้ามาอย่างล้นหลาม ปิ่นไม่เคยทราบเลยว่าจะมีคนรักปิ่นและให้กำลังใจปิ่นมากได้ขนาดนี้ คือซึ้งและขอบคุณทุกคนตรงนี้เลยนะคะ เพราะเป็นกำลังใจที่ดีมาก ถามว่าเสียดายเวลาไหม เพราะอยู่กับครอบครัวมานานกว่า ยี่สิบ ปี ไม่นะคะ เป็นอันว่าไม่อยากพูดดีกว่า ตอนนี้ปิ่นและลูกมีความสุขมาก ในส่วนของเจเขาก็มีความสุข เพราะฉะนั้นเราเป็นเพื่อนกัน เป็นพ่อแม่ที่ดี ช่วยกัน ช่วยเหลือดูแลเลี้ยงลูก ตอนนี้หัวใจและร่างกายเป็นอย่างไรบ้าง ก็มีความสุขมากค่ะ เห็นก่อนหน้านี้ก็บินไปลอนดอนประเทศอังกฤษใช่ไหม เราบินไปตลอดทุกปีอยู่แล้วค่ะ เพราะก่อนหน้านี้อีกสองคนที่อยู่ที่ลอนดอน แล้วตอนนี้เจ้าสมุทรกำลังย้ายโรงเรียนมาอยู่ที่มหาวิทยาลัย ก็คงต้องบินไปบินกลับเรื่อยๆ อยากย้ายไปอยู่ที่โน่นเพื่อดูแลลูกอย่างใกล้ชิดเลยไหม ดูแลตลอดอยู่แล้วที่ผ่านมาดูแลตั้งแต่เกิด ที่คนบอกเตรียมลาเมืองไทย อันนั้นคนน่าจะตีความกันไปเอง แต่จริงๆ ปิ่นแค่ไปดูแลเจ้าสมุทรไปถ่ายรูปวันเรียนจบกับเขาแค่นั้นเองค่ะ อย่างไรก็ดี โดยล่าสุดปิ่น เก็จมณีได้โพสต์ภาพกับน้องแมวพร้อมกับแคปชั่นว่า หล่อจัง ขี้อ้อนด้วยนะครับ ยีราฟ แต่ดูเหมือนว่าทุกคนจะไม่ได้โฟกัสแค่น้องแมว เพราะลุคใหม่ของปิ่น เก็จมณีที่มาในลุคผมสั้นเปลี่ยนลุคใหม่ ดูหน้าเด็กลงทันตา ถึงจะยังเห็นไม่ชัด แต่บอกเลยว่าลุคนี้ปังมากแม่ ใครเห็นลุคนี้ของปิ่น เก็จมณีเป็นต้องเข้ามาคอมเมนต์ชม เช่นผมสั้นน่ารักค่ะ พี่ปิ่นตัดผมสั้นน่ารักมากค่ะ ดูเด็กไปอีกค่ะ และอุ๊ยผมสั้นน่ารักต้องเท่แน่ๆเลย น่ารักมากค่ะ เป็นต้น